เหนื่อยไหมเจ้าทุยเนี่ยต่อไปอะเทคโนโลยีทำให้เราสบายขึ้นแล้วนะ เอ้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Beauty News กับดิฉันนาริศิรวราพรนพรัตน์ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ 2019 ณ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ วันนี้กิจกรรมมากมายเลย น่าสนใจมากๆแล้ว สาวกคอที่ชอบเทคโนโลยีเนี่ยไม่ควรพลาดเลย แล้วดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ชอบเทคโนโลยีมากๆ ยังไงอะเราตามไปชมภายในงานกันเลยค่ะ
เปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่ มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ
โอ๊ย เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมสำหรับภาพบรรยากาศภายในวันนี้ กิจกรรมมากมายเลยทีเดียว แล้วก็สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ งานนี้เปิดให้ร่วมงานตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 25 สิงหาคมนี้เลย หมดเวลาของ Beauty News แล้วค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันอลิส ศิรวราพรและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมส่งเสริมวัฒนธรรมไทย สวัสดีค่ะ